ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับหรืออยากจะเพิ่มผู้ติดตามให้กับโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้กันได้เลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มติดตามโปรไฟล์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นบริการตัวที่2ก็แล้วกันนะครับราคาน่าจะถูกสุดแล้วเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ไปวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยแล้วก็จำนวนนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนผู้ติดตามของเราเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเนาะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน100ผู้ติดตามนะครับก็ตกอยู่แค่2บาทเองเนาะก็เป็นอะไรที่ถูกสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยเนาะเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดนะครับเดี๋ยวจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เนาะเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลย เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม500บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะ ก็สามารถเข้ารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยและไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถเข้ารับชมกันได้เลย ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังแล้วกดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านกันจะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม500บาทขึ้นไปแล้วขออภัยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินเนาะก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตามเว็บไซต์ก็จะมีให้เราช่องทางไลน์ให้เราติดต่อนะครับก็อย่าลืมเนาะ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็ไปดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแล้วก็แจ้งปัญหานะครับแล้วเรา select ออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลย ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือเอกสารต่างๆนะครับก็สามารถแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ 91 คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับหลังจากที่เรา reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับก็จากเดิมก็มีอยู่แค่ 90กว่าคนนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 194 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับไปกับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมมาต่ำ100 บาทตรงนี้ขึ้นไปเนาะคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%เดี๋ยวลิงก์ผมไม่ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ